พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 3 สุขศึกษาและพลศึกษา
โภชนบัญญัติคือ ข้อแนะนำในการรับประทานอาหารให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการมี 9 ข้อดังนี้ 1. รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลาย 2. รับประทานข้าวเป็นอาหารหลัก 3. รับประทานพืช ผัก และผลไม้เป็นประจำ 4. รับประทานปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้ง 5. ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย 6. รับประทานอาหารที่มีไขมัน แต่พอสมควร 7. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหวานจัดและเค็มจัด 8. รับประทานอาหารที่สะอาด ปราศจากสิ่งปนเปื้อน 9. งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์